สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเสวนาของเราในวันนี้นะคะ ดิฉันชื่อ Theresa Blissing นะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้มาคุยกับทุกท่าน ในเรื่องของการสร้าง วัฒนธรรมแห่งนวัตกรรม ขอแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ พื้นเพของดิฉันมาจากอุตสาหกรรมประกันภัย ดิฉันทำงาน 10 ปีอยู่ที่ Generali ทั้งในยุโรปในเอเชีย และก็รวมไปถึงในฮ่องกง แล้วก็ Generali Asia Regional Office ด้วยค่ะ แล้วปี 2015 ก็ตัดสินใจว่า โอเค ดิฉันต้องทำอะไรอย่างอื่นบ้างแล้ว เพราะว่าดิฉันอยากที่จะเข้าใจว่า อนาคตของวงการประกันภัยนั้นเป็นอย่างไร นั่นก็คือสาเหตุที่ดิฉัน เปลี่ยนมาทำด้านสาย Consulting นะคะ แล้วก็ทำเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการใช้ข้อมูลและ ในเดือนพฤษภาคมปี 2019 นะคะ ก็ได้ก่อตั้งพอดแคสต์ที่ชื่อว่า Asia InsurTech Podcast ดิฉันก็ได้ใช้เวลา 5 ปีในประเทศไทย แล้วก็ประเทศไทยที่ต้องยอมรับว่าเป็นประเทศที่สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็เป็นเวลาที่ดิฉันก็จะต้องดำเนิน ในก้าวถัดไปเพื่อจะไปต่อที่ออสเตรเลีย แต่ก็ยังรู้สึกผูกพันกับประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ดังนั้นวันนี้จึงรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ได้มาพบกับทุกท่านในวันนี้ ค่ะ งั้นก็เริ่มหัวข้อของเรากันเลยนะคะ เราจะสามารถสร้างวัฒนธรรมที่ พร้อมรับและปรับใช้นวัตกรรมอย่างไร แต่เบื้องต้นเนี่ยเราควรจะมาคุยกันก่อนว่าทำไมนวัตกรรมถึงเป็นสิ่งสำคัญ อุตสาหกรรมของเราเนี่ยอย่างประกันภัยนี่นะคะ ก็คือ ดิฉันก็คงไม่ได้คิดว่าจะส่งใครไปเหยียบพระจันทร์หรือว่าจะสร้างจรวดแบบคนอื่น แต่ในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมเช่นเราเนี่ย มันสำคัญอย่างมากที่จะมีความเป็นนวัตกรรม ทำไมถึงสำคัญล่ะคะ อันดับแรก เราไม่เคยเจอการเปลี่ยนแปลงที่เร็วขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ แล้วมันจะไม่กลับไปช้าเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดเรามาลองดู การเปลี่ยนแปลงของสมาร์ทโฟน ตั้งแต่ที่เราเคยเห็นมา แล้วมันเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปยังไงบ้างล่ะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็น่าจะเห็นเลยว่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันรวดเร็วมากขึ้นแค่ไหน แล้วยิ่งถ้าเกิดนับเอา ในเรื่องของวิกฤตต่างๆที่เราต้องเผชิญกันณเวลานี้ แน่นอนค่ะว่าโรคระบาดก็ยังอยู่ แล้วการเปลี่ยนแปลงทางสภาวะภูมิอากาศพร้อมความเสี่ยงต่างๆ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และดิฉันก็เชื่อได้เลยว่าทุกคนก็จะมีเรื่องราวที่ได้ประสบพบเจอมาในช่วงโรคระบาดนี้และจะต้องเปลี่ยนและต้องหานวัตกรรมต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการจะเปลี่ยนวิธีการทำงานและช่วยเหลือธุรกิจของเรา อีกส่วนหนึ่งก็คือความคาดหวังของลูกค้านั้นก็ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แล้วก็ไม่ได้ถูก คนควบคุมเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งของคุณ แต่ว่าตอนนี้กลายเป็น Tech Giant ค่ะ เป็นผู้นำหน้าเทคโนโลยี ลูกค้าในปัจจุบันนี้เนี่ย ก็เห็นได้เลยว่า เรามีรูปแบบการให้บริการที่เน้นไปยังลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ไม่ว่าจะเป็น Google เป็น iPhone หรือจาก พวก บริษัทช้อปปิ้งใหญ่ๆ อย่าง Amazon Lazada และอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งเป็นบางอย่างที่ เขา นำมา ใช้ประกอบการพิจารณาเหมือนกันกับประกันภัย เขาต้องการจะเข้าถึงข้อมูลได้ทุกวันทุกเวลา ต้องการความโปร่งใสอย่างเต็มที่ ดังนั้นทุกท่านคะ ตอนนี้เราไม่ได้แข่งกับบริษัทประกันภัยด้วยกันแล้ว แต่ว่าจริงๆ แล้วเรากำลังแข่งกับบริษัทเทคโนโลยี แล้วโดยเฉพาะวิธีการที่เขาเปลี่ยนความคาดหวังของลูกค้าไปก็มีผลกับเราเหมือนกัน อีกส่วนหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของ InsurTech ซึ่งกำลังบูมมากเลยค่ะ แล้วก็กำลังอยู่ในสถานะที่จะ disrupt ทุกอย่างไปด้วย อย่างในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานี่ที่ฉันสามารถจะพูดได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เคยมีขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ เราไม่เคยเห็นปีประวัติศาสตร์ต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนในด้าน InsurTech แต่การเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นนะคะก็คือเราเริ่มเห็น ประกันภัยหลาย ๆ เจ้าเนี่ยทำงานร่วมกับสตาร์ทอัพเพราะว่าบริษัทเหล่านั้นเนี่ยเห็นศักยภาพในการที่จะนำเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมารวมถึงนวัตกรรมต่าง ๆ เพื่อจะนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่ง ใน ธุรกิจหรือโมเดลธุรกิจของบริษัทตนเองในปัจจุบัน และผู้ให้ประกันภัยเนี่ย แน่นอนถ้าเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะดึงดูด talent หรือคนเก่งๆ คนใหม่ๆ มาได้ ถ้าทำไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะ อาจจะเจ๊งไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถจะดึงคนมาเพื่อจะแข่งขันกับคนอื่นได้ เพราะว่า ความเร็วในการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนี้มันก็ไปเร็วมากเลยค่ะ คราวนี้ขอถอยกลับมาก้าวหนึ่งเพื่อจะอธิบายว่า ดิฉันเนี่ยกำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร แล้ว ดิฉันเห็นนวัตกรรมมีบทบาทอย่างไรบ้าง อันดับแรกก็คือเป็นดิฉันเป็นผู้ก่อตั้ง Asia InsurTech Podcast นะคะ ร่วมกับคุณ Michael Wade ที่เป็น ผู้จัด podcast ร่วมกับดิฉัน แล้วก็มี Corporate Venture ที่ชื่อว่า What Not นะคะ แล้วก็เริ่ม podcast ในประเทศไทยในกรุงเทพนี่แหละค่ะ แล้วก็ทำมาแล้วประมาณ 2 ปีครึ่ง ซึ่งเราก็ได้คุยกับ เรียกว่าผู้นำทางด้านการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ในตลาดนี้ และ มีโอกาสได้พูดคุยกันอย่างมาก กับหลาย ๆ คนเพื่อจะได้เข้าใจว่านวัตกรรมนั้นมีผลอย่างไร และก็รวมไปถึงผู้เล่นในตลาดนี้เนี่ยเขากำลังเปิดรับนวัตกรรมกันอย่างไร อะไรคือเคล็ดลับ ที่ เขา สร้างให้เกิดนวัตกรรม และวัฒนธรรมองค์กรแห่งนวัตกรรมได้อย่างไร ถ้าเกิดนอกเหนือไปจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ จริงๆ ถ้าเกิดท่านมีโอกาสได้ไปดูที่พอดแคสต์นะคะ เราก็จะมีการ ออกตอนใหม่ๆ มาทุกวันจันทร์ ก็จะมี guest speaker นะคะจากคุณมานะคะ จากเมืองไทยนะคะ จากเมืองไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ ในขณะเดียวกันก็จะมีผู้นำทางด้านความคิดจากทั้งภูมิภาครวมไปถึงผู้นำทางด้านเทคโนโลยีด้วย ซึ่งก็จะเป็นโอกาสในการที่จะได้รับฟังว่าองค์กรอื่นๆ คนอื่นๆเนี่ยเขาทำอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะในเรื่องของนวัตกรรม ในขณะเดียวกันเราก็มีการตีพิมพ์สรุปข่าวรายเดือนด้วยเช่นเดียวกันอย่างสัปดาห์นี้นะคะเราก็เพิ่งจะตีพิมพ์บทความ สำหรับเดือนตุลาคม ที่ทั้งคุณไมเคิลกับดิฉันและก็แขกรับเชิญหลายๆท่านนะคะจะมาร่วมพูดคุยกันว่า ในเดือนที่ผ่านมานี้มีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างในโลกของประกันภัย ตัวพอดแคสต์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่ดีอย่างมาก ในการที่จะทำเข้าใจในเรื่องของนวัตกรรม ดังที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันว่าดิฉันเนี่ยก็เคยทำการศึกษาในเรื่องของการนำ Big Data มาใช้ แล้วก็อัตราการเปิดรับ Big Data ในเอเชีย ซึ่งก็ย้อนกลับไปในปี 2017 ค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัทประกันภัย 30 ท่านทั่วภูมิภาค Southeast Asia เพื่อทำความเข้าใจว่าอะไรคือประเด็นปัญหาในการจะนำ Big Data มาใช้ ซึ่งก็สามารถจะนำไปเทียบเคียงกับเทคโนโลยีใหม่ๆ หลายๆ อย่างได้เลยนะคะ รวมไปถึงนวัตกรรมด้วยว่าอะไรคือประเด็นปัญหาสำคัญกันแน่เวลาที่เราต้องการที่จะสร้างนวัตกรรมหรือใช้นวัตกรรม ซึ่งเราก็ได้พบเจอปัญหาต่างๆ มากมายจากการพูดคุยค่ะ อย่างใน 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดเสวนากันรอบใหญ่ในสิงคโปร์ในเรื่องของ Big Data แล้วก็ได้ถามผู้เข้าร่วมเสวนาของเรา ก็จะมีทั้งผู้บริหารทั้งนักวิชาชีพอย่างดิฉันและก็ทุกท่านนะคะ ถามว่าอะไรคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในการจะนำ Big Data มาใช้ และที่มาที่สูงที่สุดเลยค่ะจากในชาร์ตในหน้านี้ก็คือวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ค่ะ ซึ่งก็ต้องเห็นด้วยจริงๆค่ะ ถ้าขาดไปซึ่งวิสัยทัศน์และกลยุทธ์ เราก็ไม่สามารถจะก่อให้เกิดวัฒนธรรมหรือยอมรับนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ ๆ ได้เลย แต่ที่ตามมาเลยนะคะ ก็คือเรื่องของวัฒนธรรมและทัศนคติหรือ mindset ดิฉันเชื่อว่า ข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า ท่านสามารถที่จะมีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในโลก วิสัยทัศน์ที่ดีที่สุดในโลก แต่ถ้าขาดซึ่งวัฒนธรรมและทัศนคติที่ถูกต้อง ที่หลาย ๆ คนเขาบอกเนี่ยแหละค่ะว่า culture is strategy for breakfast วัฒนธรรมสำคัญกว่ากลยุทธ์เสมอ น่าจะได้เคยเห็นตัวอย่างจากหลาย ๆ คนอย่างเช่น Elon Musk หรือว่าหลาย ๆ คนที่ มีไอเดียใหม่ ๆ วิสัยทัศน์ใหม่ ๆ เกี่ยวกับเรื่องทำธุรกิจประกันแบบใหม่ ๆ ซึ่งแน่นอนว่าทุกท่านก็น่าจะเห็นกันแล้วว่า ต่อให้ Elon Musk มาทำก็เจ๊งค่ะ เพราะว่าวัฒนธรรมในองค์กรของเขาก็ไม่เหมาะ แล้วคนที่เขาไม่ได้เข้าใจเลย บางคนเขาไม่เข้าใจวิสัยทัศน์ของเขาเลยด้วยซ้ำถ้าไม่เข้าใจเขาก็ไม่อยากจะตามไปใช่ไหมคะ ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญอย่างมากค่ะ ต่อให้มีกลยุทธ์ที่ดีที่สุดในโลก มันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่หรอกค่ะ ถ้าเกิดเราไม่มีวัฒนธรรมที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลง และเปิดรับนวัตกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ดำเนินการได้อย่างประสบความสำเร็จ แต่คราวนี้เราจะสามารถจะ transform องค์กรของเราและเปลี่ยนทัศนคติและวัฒนธรรมของเราได้อย่างไร ก็มีหลายวิธีด้วยกันค่ะ ข้อหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของ การให้ความรู้กับตัวเองและก็กับทีมค่ะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านี้ก่อนว่าเทคโนโลยีนี้มันทำอะไรทำงานอย่างไร และทำไมมันถึงสำคัญที่จะต้องมีเทคโนโลยีเหล่านี้ ตรงนี้จะทำให้เราหายกังวลได้ไปเยอะเลยนะคะ แล้วจริงๆเนี่ย ไอ้การไม่รู้เนี่ยทำให้เราเกิดความกลัวอย่างมากเลยโดยเฉพาะนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ disrupt ธุรกิจของเรา ผู้บริหารหลายคนนะคะ เขาไม่สามารถที่จะเข้าใจความก้าวหน้าต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ก็เลยทำให้เขารู้สึกกลัว เวลาต้องมาเจอกับสิ่งที่เขาไม่เข้าใจ เขาไม่อยากจะเข้าไปยุ่งด้วยกับ หัวข้อใหม่ๆเหล่านี้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็แค่เกิดจากความกลัวเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคย และในขณะเดียวกัน มันก็มีแหล่งข้อมูลต่างๆมากมายที่จะไปหาความรู้กันได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าคอร์สออนไลน์ อย่างเรื่องของ Digital Insurance เนี่ยก็มี TDI Academy เป็นต้นนะคะ แล้วก็มีโครงการ MBA สำหรับ Digital Insurance ด้วย แล้วในขณะเดียวกันก็มีแหล่งข้อมูลต่างๆมากมายที่ท่านสามารถจะไปหาความรู้ให้กับตัวเองและทีมงานของท่านได้ เพราะนี่คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะ เวลาเราคิดถึงเรื่องของเทคโนโลยีอย่างเช่น เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เนี่ย หลายๆคนก็กลัวกันนะคะ เขากลัวว่า AI เข้ามาแล้วเขาจะตกงานกัน ซึ่ง มันก็ทำให้เกิดภาวะอีหลักอีเหลื่อ คนก็ไม่กล้าจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใช้ AI เขาก็อาจจะตกงานไปก็ได้ หรืออาจจะเสียความได้เปรียบไป ซึ่งข้อนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ หลายๆคนเนี่ยเขากังวลกันมาก ซึ่งถ้าเกิดทำให้เขาเข้าใจ ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้ว AI เนี่ย จริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้จะมาแย่งงานเราหรอก แต่จริงๆมันทำให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยซ้ำ ทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้นและดีขึ้น มันสามารถจะช่วยให้คนเข้าใจได้ ว่ากลไกของการทำงานมันเป็นยังไง นี่คือวิธีการที่จะทำให้ทีมของเราเนี่ยเริ่มเปิดรับนวัตกรรม หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่าจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ค่ะ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือเรื่องของความหลากหลายค่ะ ผู้นำทั่วโลกเลยนะคะ จากทุกอุตสาหกรรม ต่างก็เห็นด้วยค่ะว่า ทีมงานที่มีความหลากหลายนั้นสำคัญอย่างมาก ถ้าเกิดเราต้องการที่จะผลักดันเรื่องของนวัตกรรม ตรงนี้เนี่ย ในหน้านี้ก็เป็นคำพูดที่ขอยืมมาจากประธานของบริษัท Unilever แล้วก็อดีตประธานของบริษัท Ericsson ค่ะ เขาบอกว่ายิ่ง คุณมีความหลากหลายในห้องประชุมเท่าไหร่ คุณยิ่งมีโอกาสในการจะถามคำถามที่จำเป็นจะต้องรู้มากขึ้นเท่านั้น และถ้าเกิดคิดถึงในแง่ของอุตสาหกรรมของประกันภัยกันดูสิคะ เราก็มักจะมีรูปแบบของทีมงานที่ไปในแพทเทิร์นเดียวกันเลย แล้วถ้าเกิดเทียบกันโดยเฉพาะกับผู้บริหาร ก็จะหน้าตาคล้ายๆกันเลยจริงไหมคะ ก็จะเป็นสุภาพบุรุษใส่สูทดูดี บางทีก็อาจจะสูบ ซิการ์ดื่มวิสกี้คุยกัน นึกภาพสภาพแวดล้อมที่มีแต่คนแบบนั้นสิคะที่แทบจะไม่มีความหลากหลายเลย ดิฉันเชื่อได้เลยค่ะว่าเราไม่สามารถจะคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้หรือว่าจะมองเห็นอนาคตได้ เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเรารวมคนที่มีทัศนคติและพื้นเพที่แตกต่างกันมาอยู่ร่วมกัน นั่นคือวิธีการที่เราจะสามารถถามคำถามที่เราจะต้องถามกันจริงๆที่จะต้องท้าทายกับสภาวะที่เป็นอยู่จริงๆเพื่อจะสร้างความคิดสร้างสรรค์ และออกแบบอนาคตให้กับอุตสาหกรรมประกันภัยของเรา ส่วนตัวแล้วเนี่ยดิฉัน ชอบศึกษางานศึกษาของมหาวิทยาลัยเพราะว่า มันค่อนข้างจะมีความเป็นกลางอย่างมากแล้วหลายๆคนก็ทุ่มเทกันอย่างยิ่งเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างด้วยตัวเองและเขาก็มีการศึกษาต่างๆมากมายค่ะอย่างในหน้านี้เนี่ย ก็มีการพูดถึงนวัตกรรมแล้วก็ ค่าแรงนะคะ เราก็พบว่า อันดับแรกเนี่ยบริษัทที่มีพนักงานที่มาจากพื้นเพทางสังคมที่หลากหลาย และคนที่มาจากคนละ งานสายงานในอดีตคนที่มีประวัติที่แตกต่างกันมักจะก่อให้เกิดภาวะที่สร้างนวัตกรรมได้ดีกว่า นี่ก็เป็นผลการศึกษานะคะ และโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นเพหรือความรู้ที่หลากหลายเนี่ยสำคัญอย่างมากในการจะก่อให้เกิดนวัตกรรมที่แบบก้าวกระโดดเลยหรือจะเล็กน้อยก็ตาม แล้วในเรื่องของชาติพันธุ์ก็มีผลด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการก่อให้เกิดนวัตกรรมที่เป็นก้าวกระโดดด้วยเช่นเดียวกัน คราวนี้ถ้าเกิดเรามองกลับไปยังองค์กรของเราเองเนี่ยแน่นอนคือเราไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆก็จะ ไปจ้างคนที่มาจากคนละพื้นเพกันโดยสิ้นเชิงได้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาค่ะ และบางครั้งก็ไม่ได้มีคนประเภทนั้นที่เราจะสามารถไปหามาได้ด้วยแต่วิธีการหนึ่งที่สามารถจะพอจะแทนที่ ในเรื่องของความหลากหลายในองค์กรได้นะคะ ก็คือเรื่องของการร่วมมือกับ partner ภายนอกค่ะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราเริ่มเห็นกันแล้ว ในอุตสาหกรรมการประกันภัยแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย มีบริษัทต่างๆมากมายเลยนะคะที่เขาก็เริ่ม partner กับบริษัทที่เป็นบริษัททางด้านโทรคมนาคมหรือว่าแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆซึ่งเป็น หนทางที่ดีมากในการจะเพิ่มความหลากหลายให้กับองค์กรของเราเพิ่มความหลากหลายด้านมุมมองและไอเดียต่างๆเข้ามาสู่องค์กรของเราค่ะ และ เพิ่มเติมจากนั้นนะคะ partner เนี่ยยิ่งไป partner กับสตาร์ทอัพนี่ก็เป็นอีกทางที่ดีมากเลยนะคะที่จะเพิ่มความหลากหลายให้กับเรา และเพื่อให้ได้มาซึ่ง นวัตกรรมใหม่ๆหรือไอเดียใหม่ๆที่จะนำมาสร้างนวัตกรรมได้ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นถัดไปค่ะก็คืออยากจะให้ลองไป engage กับกลุ่มสตาร์ทอัพดูแล้วก็เข้าใจ เขาหน่อยนะคะลองคิดดูซิว่าเราสามารถจะ partner กับเขาอย่างไรเพราะว่าบริษัทพวกสตาร์ทอัพกับบริษัทใหญ่ๆอย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แตกต่างกันแทบจะสุดโต่งเลยรูปแบบองค์กรก็ต่างกันมาก แต่อย่ามองข้ามไปนะคะ เราจะไม่สามารถจะ บริหารบริษัทใหญ่ๆอย่างบริษัทประกันภัยของเราได้ ถ้าเกิดเราทำงานแบบสตาร์ทอัพจริงไหมคะ ก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ในทางกลับกัน ยิ่งเราต้องจัดการความเสี่ยงมากขนาดไหน ยิ่งองค์กรเราใหญ่ขนาดไหน ลูกค้าเราใหญ่ขนาดไหน หลาย ๆ อย่างสิ่งที่สตาร์ทอัพทำเนี่ยไม่สามารถจะนำมาใช้กับองค์กรขนาดใหญ่ได้ค่ะ ถ้าในขณะเดียวกันเราก็มีสิ่งต่าง ๆ อีกมากมายที่เราสามารถจะเรียนรู้ได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องเรียนรู้ด้วยนะคะ ในการที่จะสามารถจะทำงานกับสตาร์ทอัพได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่งก็รวมไปถึงการทำงานกับบริษัทเทคโนโลยีอื่น ๆ ด้วย แล้วดิฉันเชื่อว่า หนึ่งในประโยคที่น่าจะดังที่สุดเวลาเราพูดถึงสตาร์ทอัพเนี่ยก็คือคำที่เขาจะใช้กันนะคะว่า ล้มล้มให้เร็วแล้วก็ลุกให้เร็ว ให้ล้มจากการสร้างความผิดแบบใหม่ ๆ ความล้มเหลวนี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่จะนำไปสู่นวัตกรรม ถ้าเกิดเราลองคิดกันดูนะคะ นวัตกรรมนั้นจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือการทำสิ่งอะไรใหม่ๆทำสิ่งที่ไม่เคยจะมีใครทำมาก่อนเลยด้วยซ้ำก็เหมือนกับทุกอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน แน่นอนค่ะ เราทำพลาดแน่นอน เราจะทำพลาดกันบ่อยด้วย เราก็จะพลาดไปแล้วก็คิดกันไปว่าจะทำยังไงให้มัน work จะเทียบกับเด็กทารกที่กำลังพยายามเดินก็ได้นะคะ เด็กก็จะลุกแล้วก็ล้มปุ๊บแล้วก็ล้มไป แต่ในขณะเดียวกันที่เขาล้มเนี่ย เด็กทารกก็จะสามารถจะลุกขึ้นมาแล้วก็เดินได้ด้วยตัวเอง เมื่อเขาล้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่เราควรจะลองพิจารณาเอาไว้ดูนะคะ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเป็นองค์กรที่เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม ต้องการจะสร้างวัฒนธรรมที่เปิดรับและฟูมฟักนวัตกรรม เราจะต้องยอมให้คนของเรานั้นทำพลาดกันได้ และทุกคนจะต้องรู้ด้วยว่าเขาทำผิดก็ได้นะ มันโอเคที่จะทำพลาดได้ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และแน่นอนค่ะสำหรับทุกท่านเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะ ทุกคนเนี่ยก็อยากจะเลี่ยงความเสี่ยงหรือความล้มเหลวแน่นอน แต่ว่าการล้มเหลวเล็กๆเนี่ยการที่สร้างสภาพแวดล้อมที่ยอมให้คนเนี่ยผิดพลาดเล็กๆน้อยๆได้ แล้วก็เรียนรู้แล้วก็ลุกขึ้นเดินต่อไปได้เนี่ยสำคัญอย่างมาก ซึ่งเราก็เห็นตัวอย่างจากประวัติศาสตร์หลายอย่างมาแล้ว ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความล้มเหลวก่อให้เกิด นวัตกรรมใหม่ๆที่ไม่มีใครสามารถจะทำมาได้มาก่อนเลย อย่างในเรื่องของนวัตกรรมอย่างเช่น เอาง่ายๆอย่างพลุไฟเนี่ยแหละค่ะก็เกิดจากความผิดพลาด แต่ดอกไม้ไฟเนี่ยจริงๆแล้วกลายเป็นสิ่งที่คนเขาเห็นศักยภาพว่า มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่สวยงามได้จนทุกวันนี้เราก็มีดอกไม้ไฟที่สวยงามให้เราดูใช่ไหมคะ ในการนี้เนี่ยดิฉันอยากจะบอกว่าเราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้ว่าเขาสามารถจะทำผิดก็โอเค แล้วเขาต้องแชร์ด้วยว่าเขาทำผิดตรงนั้นตรงนี้นะ นี่คืออีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่าเขาต้องสามารถที่จะเปิดอกและแชร์ความล้มเหลวเพื่อจะเรียนรู้จากความล้มเหลวนั้นได้ และนี่ก็คือวิธีการที่เราจะสามารถสร้างนวัตกรรมได้เองค่ะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันก็คือต้องให้ทั้งเวลาและพื้นที่ที่จะแสดงความคิดสร้างสรรค์ได้ค่ะ จริงๆ ก่อนหน้านี้เพิ่งจะจบโปรเจกต์หนึ่งมาเองนะคะ ที่ทำงานร่วมกับเครือ ประกันภัยระดับโลกเจ้าหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเนี่ยได้คิดถึงตลอดเวลาเลยก็คือว่า หลายๆคนเนี่ยเขา ทำงานกันยุ่งมากเลยค่ะ งานแต่ละวันนี่ทุกคนยุ่งมากจนไม่มีเวลา หรือแม้แต่พื้นที่ที่จะลองมาทำอะไรแบบสร้างสรรค์กันได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถจะไปต่อได้ค่ะ ทุกคนก็แค่ต้องการจะทำงานแต่ละวันให้จบๆไป แล้วงานเนี่ยก็โอ้โฮล้นโต๊ะกันทุกคนเลย จนคนรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะทำอะไรได้ทัน เราจำเป็นจะต้องให้เวลาและพื้นที่กับคนของเราอย่างเพียงพอ เพื่อที่ให้เขาสามารถจะคิดอะไรแบบสร้างสรรค์หรือสร้างนวัตกรรมขึ้นมาได้ ซึ่งตัวอย่างที่สุดยอดมากเลยนะคะก็คือมาจาก Google เพราะว่า Google เนี่ยเขาจะให้ พนักงานของเขาเนี่ยใช้เวลา 20% ของการทำงานเพื่อพัฒนาโครงการส่วนตัวค่ะ ก็แปลได้เลยว่า สัปดาห์นึงเนี่ยเขาให้เวลาไปเลยวันหนึ่งที่จะทำงานที่เป็นโครงการส่วนบุคคลนะคะ เป็นสิ่งที่เขาอาจจะชอบมากๆ เป็นสิ่งที่เขาอาจจะทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานของเขา ซึ่งก็ก่อให้เกิดนวัตกรรมดีๆจาก Google ต่างๆมากมาย ซึ่งก็รวมไปถึง Gmail ก็ด้วย จริงๆ Gmail เนี่ยมาจากโปรเจกต์ที่เป็น sideline ของพนักงานของ Google ด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเขามีเวลาเพียงพอในการที่จะไปพัฒนา หรือทำงานในสิ่งที่เขามีความใฝ่ฝันที่ความที่เขาอยากจะทำมากๆ มีเวลาที่เขาจะสามารถจะ create จะ craft งาน จะคิดนวัตกรรมต่างๆขึ้นมา แล้วก็แลกเปลี่ยนไอเดียกับผู้อื่นด้วย นี่คือส่วนสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ที่เราจำเป็นจะต้องสร้าง แล้วก็ทำให้ทุกคนมีโอกาสในการจะได้กระทบไอเดียกัน ได้ลองแลกเปลี่ยนกัน ได้ลองมาคิดกันดูซิว่าเราต้องการจะสร้างสิ่งนี้เนี่ย เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง เราจะแก้ไขปัญหาอะไรจากการทำสิ่งนี้ ซึ่งการจะทำแบบนั้นได้เนี่ย เราจำเป็นจะต้อง มี องค์กร หรือคนในองค์กรที่สามารถจะเชื่อมโยงกันได้ทั้งเวลาและพื้นที่ ซึ่งก็นำมาสู่ประเด็นสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ อยากจะให้สร้างความเป็นชุมชน เป็นชุมชนที่เปิดรับความเปลี่ยนแปลง เพื่อจะให้เกิดอนาคตใหม่กับวงการประกันภัยได้ ซึ่งก็เป็นปัจจัยสำคัญ และก็เป็นเป้าหมายของการเสวนาในวันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เราจะต้องเข้าหาผู้อื่นค่ะ เราจะต้องรับฟังมุมมองจากคนอื่น แลกเปลี่ยนไอเดียของเรา หาแรงบันดาลใจจากรอบๆตัวเรา และนี่คือสิ่งสำคัญในการที่จะกระตุ้นให้เกิดความคิดเชิงสร้างสรรค์ และก่อให้เกิดนวัตกรรมได้ ซึ่งก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งด้วยค่ะที่ทุกท่านมาร่วมกับเราในวันนี้ และก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียดีๆกันอีกมากมาย แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจกลับไป เพื่อจะคิดว่านวัตกรรมของแต่ละคนจะหน้าตาอย่างไร และก็หวังว่า ดิฉันมีของฝากเล็กๆน้อยๆให้กับทุกท่านค่ะ ดิฉันกำลังเริ่มเปิดตัวโครงการใหม่ในประเทศไทย ที่ชื่อว่า The Digital Insurance Community for Thailand หรือ Community ชุมชน Digital Insurance สำหรับประเทศไทยค่ะ ก็เป็นโครงการสำหรับ ชาวประกันภัยนะคะ ที่ก็ทำงานร่วมกับ TDI Connect ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกที่จะให้คนเข้ามาร่วมกัน คนที่มีความใฝ่ฝัน คนที่ต้องการจะทำอะไรดีๆให้กับวงการประกันภัย และต้องการจะเร่งการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคดิจิทัลของวงการของเรา ซึ่งสิ่งนี้จะเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก ใครเข้ามาก็ได้นะครับ ฟรีตลอดชีวิตเลยค่ะ แล้วทุกท่านก็สามารถจะสแกน QR Code ที่เห็นบนหน้าจอณตอนนี้และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนของประเทศไทยของเรา ซึ่งเราก็จะไปคุยถึงสิ่งต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Insurance ในประเทศไทยเป็นยังไงกันบ้าง และประเด็นปัญหาที่ท่านพบเจอมา หรือว่ามีใครที่กำลังเริ่มสร้างเทรนด์อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจขึ้นมาทำให้เกิดเป็นชุมชน รวมคนเข้ามาอยู่ด้วยกัน คนที่มีความใฝ่ฝัน และคนที่เขามุ่งมั่นเพื่อจะสร้างอะไรดีๆให้กับอนาคตของวงการประกันภัย ซึ่งดิฉันรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่ได้ผู้นำทางความคิดจำนวนมากเลยนะคะ จากประเทศไทยเข้ามาร่วมกับเราบนแพลตฟอร์มนี้ แล้วก็เริ่มแชร์ไอเดีย แชร์ความคิด แชร์ข้อมูลต่างๆ มากมายกันแล้ว ดิฉันเชื่อว่าถ้าเกิดเราทำงานร่วมกัน เราทุกคนสามารถจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ และออกแบบอนาคตของวงการประกันภัยของเราเองได้ค่ะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดท่านสนใจในรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มของเรามากกว่านี้ หรือมีไอเดียที่อยากจะแบ่งปันกับเรา ก็สามารถจะติดต่อมาได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมกับชุมชนออนไลน์ของเรา แค่ลองเข้ามาดูผู้คนที่อยู่ในชุมชนของเรา ที่อาจจะมีแนวคิดเหมือนกับคุณก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดท่านมีคำถามหรือมีอะไรที่ต้องการจะแชร์สามารถจะส่งอีเมล หรือว่าจะ connect กันมาใน LinkedIn ก็ได้นะคะ อย่างอีเมลบนหน้านี้ก็ได้เลยค่ะ ถ้าเกิดมีไอเดียอะไรดีๆ หรือคิดถึงเรื่องของนวัตกรรม หรือเริ่มเห็นอะไรที่น่าสนใจอยากจะมาพูดคุยกับพวกเรา อยากจะแชร์ไอเดียมีอะไรใหม่ๆ ไปพบเจออะไรดีๆที่ไหน ยิ่งคนมีความแตกต่างกันมากมาย ยิ่งมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันแค่ไหนมารวมกันเป็นชุมชน มันจะยิ่งดีค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านลองไปดูกันสิคะว่า คนที่เป็นผู้นำเทรนด์ในภูมิภาคของเราเนี่ยกำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง ตอนนี้ InsurTech Startup เจ้าไหนที่กำลังฮอตที่สุดในตลาด และใครที่เป็นผู้นำทางความคิดที่กำลังทำโครงการอะไรกันอยู่ในตอนนี้ ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากจะให้ลองเข้าไปฟัง Asia InsurTech Podcast ซึ่ง Podcast นี้ก็ฟรีนะคะ ท่านก็สามารถจะไปดูจากเว็บไซต์ของเรา หรือว่าจากแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Spotify iTunes และก็ขอขอบคุณทุกท่านอย่างมากนะคะ ก็อยากจะขอรับ feedback จากทุกท่าน ถ้าเกิดท่านมี feedback ก็อย่าลืมแชร์มาด้วย ขอบคุณที่รับฟังมาถึงจุดนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เชิญดิฉันมาในวันนี้ ขอบคุณค่ะ